ก็โอเคครับขอกลับมาเรื่องนี้นะผม Chana TV ที่ช่องที่ปกติจะนาเฉยๆนะฮะอ่า มา วันนี้เราจะทำอะไรกันดี โอ้อย่างสวยเลย วันนี้ก็หิมะตกนะฮะ อืม เอาของกลับมาแป๊บนึง อ่า เอาอุปกรณ์ที่ต้องการใช้เป็น หมวกเอาดาบไป เอา pickaxe หิน เอา แอคแล้วก็พลั่ว เอา เออ ไป ไปเลย อันนี้ก็โตแล้วนะนี่ วางไปไม่กี่วันโตแล้ว โอ้ เยี่ยม วันนี้งดคำหยาบนะฮะ ไม่ไม่เน้นนะฮะ นอกจากจะหัวร้อนนะฮะ <laughs> เออ วันนี้ก็หิมะตกไหนลองไปดูไบโอมไทก้าที่เราเจอเมื่อ part ที่แล้ว อืม นะครับ อืม โอ้พ่อค้าเล่ร่อน พ่อค้าเล่ร่อนพ่อค้าเล่ร่อน ไหนมีอะไรซื้อเปล่า โอ้ ขายของกาก ตายซะมึงอะ ตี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 ปุ๊บปุ๊บชิง ฟัน ฟันเข้าไป ฟันเย้ <laughs> อืม เมื่อกี้เจอเจอแกะ นี่ เอ้า นี่จะเป็นไบโอมไทก้าน่าจะฝนตกนะฮะ เพราะ โซนหิมะมันจะต้องเป็นหิมะ อันนี้เป็นไบโอมไทก้ามันต้องเป็นฝน ไบโอมปกติเท่าไหร่มันต้องเป็นฝนอ่ะ อืม เดี๋ยว part ที่ประมาณห้าหรือสี่นั่นแหละ จะย้ายบ้านเนี่ยแหละ อืม part ที่สี่หรือห้าจะย้ายบ้าน Achievement โคทิปเปอร์อะไรเนี่ยเหรอ อาหารก็หมดพังตาย ถ้าเนื้อลามถ้ามันลามามีเนื้อคงดีนะ เออ มา กลับบ้านเรากันเถอะ เฮลิคอปเตอร์ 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 กลับเข้าบ้านของเรา อ้าว แอคหายไปไหนวะ อ๋อ อยู่ในตัวนี่มั้ง เอาปลามา ย่าง เอาถ่าน แบ่งว่า ไม่ต้องแบ่งก็ได้ ใส่ถ่าน ยาฮูปลาใกล้เสร็จแล้วสำเร็จแล้วแล้วสำเร็จแล้วแล้ว ยาฮู อะไร เออสำเร็จแล้ว อะไรติดฟันวะ แอชเมนต์ยางฟิตโอเค โอเคกินปลาโอ้โหเกือบตาย โอเค วันนี้เราจะลงถ้ำกันนะแต่ไม่ใช่ตอนนี้เพราะตอนนี้เรายังไม่มีอุปกรณ์ในการ ลงถ้ำ นะ อืมอันนี้เป็นเสียงปืนนะเอาของเล่นปืนมาเล่น นะ เป็นไงเสียงดังฟังไม่ชัด เป็นไง อืมเสียงดังฟังชัด อ่ะโอ้ achievement สำเร็จเยอะจังเลยเนาะ โอ้ ว้า อือฮึอือฮึ มาจ้ะ อืม อืมมีอะไรให้ถามบ้าง เอาเบอร์รี่มาเอาไปกิน ทำไมเวลาเว้ยทำไมเวลากูคิดทำไมกูง่วงวะ เออจริง กูเตาเผาไปก่อน แล้วเราจะไปลงถ้ำกัน แป๊บนะอะไรคันตาวะ ตัดไม้ก่อน เอาไปทำบันได โอ้ยขันตาเว้ย ตัดไม้ยาฮูตัดสำเร็จแล้ว มาแล้วทุกคน โอเค ตัดไม้สำเร็จ ตัดไม้ต่อเป็นจริงๆก็อยากได้ไม้ธรรมดานะแต่ตอนนั้น ยังไม่ถึงพัดตอนนี้ยังไม่มีอุปกรณ์เดินทางเลย อืม เดี๋ยวเราจะถางป่าตรงนี้ให้หมดก่อน อืม เม็ดไม้น่าจะให้ผมสร้างบ้านไบโอมไหนบอกมา อืมหนึ่ง อะไรก็ได้ บอกมายังไงไม่มีใครคอมเมนต์อยู่ละ มา ยาฮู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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไป มา วันนี้เราจะมาทำขอไปค้าบันไดขึ้นบ้านกันครับไปค้าบันได โอ้ยเจ็บเว้ย มาเฮ้ยเราไม่ได้หนึ่งอันนี่ฮู้ กุดอันนี้ไปกันทางทางมันนี้ทำทางใหม่เป็นหิน ทำมันนี้เป็นหิน เฮ้ย โอ้ย พาจนน้ำตาไหลเออแสบตา ตอนกูร้องเพลงนี่กูต้องแบบไปซื้อน้ำมะนาวนะ ผมบอกเลยน้ำมะนาวไม่ควรกินเปรี้ยวเยี่ยๆอืม น้ำมะนาวกูไม่กินหรอกเปรี้ยวเยี่ยๆเลยเออ เอาไม้ที่อันนั้นมารวมกล่องกัน ยาฮูยาฮูยาฮู มาครับเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ครับตู้ครับ stick นี่ stick คือ item นะครับทุกคน stick คือ item บันไดก็คืออะไรวะ looting เหรอ คืออะไรวะ ช่างมันนะอืม ได้มาสามสิบอันบันได บันไดไปแค่สามสิบอันเองเนาะน้อยไปมา อืม มาทุบไอ้พวกนี้ให้หมดแล้วทำทางใหม่ อย่าทำทางใหม่ดีทำทางใหม่นี่ มา ขุดบล็อกนี้ชั่วคราวหน่อย ขอนะชั่วคราวชั่วคราว เดี๋ยวบ้านหลังนี้ก็จะไม่ได้สำเร็จละ เดี๋ยวบ้านหลังนี้จะมอบ เดี๋ยวบ้านหลังนี้ก็จะมีคนมาเล่นนะเออเป็นเพื่อนผมเอง บ้านหลังนี้เป็นบ้านของเพื่อนผมเองนะ จริงๆมันก็ไม่มีเพื่อนหรอกเออ กูเหงาคนเดียวแม่งเพื่อนในกลุ่มมีแฟนหมดแล้ว โอเคนะมา ขุดไปเรื่อยๆขุดไป เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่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  ฮ่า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  เอาแปดแล้วสามเปอร์เซ็นต์โอ้น้อยไปแล้ว โอ้ย มาโอเคนะทุกคน มา ก็โอเคครับ อืมเดี๋ยวเราลงเหมืองแล้วสิ เดี๋ยวเราลงเหมืองแล้วสิเดี๋ยวเราลงเหมืองแล้วสิ อืม ขุดตรงนี้ออกไป หอยเลยนะเจ้าค่ะเดี๋ยวเอามาคืน อืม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  อืมตอนนี้จะมืดแล้วสินะ อุ้ยกูกลับขึ้นเลยเออขึ้นดีกว่า อืม อืมอืม ทำสลับแป๊บนึง ทำสเต็ปสลับสลับ สลับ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  วางตรงนี้โอเค อย่าให้เตียงอืมตรงนี้มันไม่ค่อยได้จัง ไม่ค่อยมันไม่ไม่ค่อย make sense ไม่ค่อย make อืมอันนี้มาวางตรงนี้หน่อย เฮ้ยลูกไก่ บ่อนี่เป็นไงสวยงามสวยงามสวยงาม เออปีพอเจอปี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  อืมโหตรงนี้อืมวางปั๊บ สลับ กดสลับตรงนี้ ไป วางสลับตรงนี้เออมองเห็น ได้ดีมองเห็นข้างนอกได้แล้วว่ามีตัวอะไรขึ้นมาบ้าง อืม อืม อ่ะมืดจริงๆนะมีทั้งสองตัวเลย monster นะโอเค เอาแต่ไงเอาอยู่ในตัว โอเคนะครับนอนกันเลยทีเดียวนอนกันเลยฮ่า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  skeleton เอ่อ skeleton หิมะ ฆ่ามัน อืมสำเร็จ โอ๊ยปวดคางว่ะ มา ทุบฟางทุบวางทุบวาง บลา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  บลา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  บลา มา หาพื้นที่แบบดีๆสำหรับ ทำเหมือง ทำเหมืองขุดไปสักติดลบห้า ก่อนนะ ไปสักติดลบห้า ติดลบห้าสิบก็ติดลบสามสิบห้าสิบก็จะเพอเจอเพชรละ อ่า ติดลบถ้าทุกคนไป แบบ ไปตรงพื้นที่ติดลบทุกคนจะเจอเพชรง่ายนะฮะ อืมอืม ไปพื้นที่ติดลบเจอเพชรง่าย มา เช ทุกคนเห็นเป็นสิบสองนาทีใช่ไหม เปล่าหรอกมันก็คือสิบสองนาทีนั่นแหละ อืมอ่าอืมอ่าอ่า มันไม่ขอ make sense ตุ๊บนี่เออ ทำไม biome ปกติมันจะง่ายกว่านี้นะอันนี้ biome หิมะไงเรามาเอาชีวิตรอดนี้ พื้นที่หิมะ ทั้งหมดสาม part เอาชีวิตรอด ในโลกหิมะ ทั้งหมดจาก part ถึงหนึ่ง part ที่หนึ่งถึง part ที่สาม แล้วก็ part ที่สี่ถึง part ที่ห้าแล้วก็ part ที่สี่ถึง part ที่หก อยู่ biome oak ก็ part ที่เจ็ดถึง จบเกม นั่นก็คือ biome jungle จริงไหมนะ กูจะอยู่ biome jungle น่ะเรื่องของเรา ไอ้ฮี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  biome jungle เราจะสร้างบ้านต้นไม้ biome oak สร้างบ้านปกติ อืม ไม่มีแจก map นะไม่มีแจก map อัดมาทั้งหมดสิบสี่นาทีละ เพื่อเพื่อนเราแบบอัดมาทั้งหมดสามสิบนาทีไม่มีอะไรเลยกูอัดมาทั้งหมดไม่ ยี่สิบนาทีหลักๆเพื่อนกูมีโล่มีนู่นมีนี่ลงเหมืองพอ เบื่อแล้ว โอเคฮะ อ้าววันไหนไม่พอ เพราะว่าหกสิบสี่บล็อกก็ อ่ะนี่สามสิบบล็อกเหรอ น้อยจังวะ โอ้ โอเค เก็บบอรี่ โอ้ เลือดออกปาก เอสมา เนี่ยคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ คลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ จะมาพรุ่งนี้นะเออพรุ่งนี้พรุ่งนี้ stick มาเลย ครับ stick ครับ stick เอาอ่ะประมาณนี้ ครับบันได สิบห้า โอเค พอมั้ง เราพออยู่มั้ง เสร็จว่าเว้ย แบตโทรศัพท์ก็เหลือแค่สอง มาคุณไปทั้งหมดสิบห้าบล็อก หนึ่งสองสามสี่ห้า เราก็ไปห้าบล็อกแล้ว หนึ่งสอง หนึ่งไง อ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  เฮ้ยเราเจอน้ำเราเจอน้ำ ปิดดีวะ อืมเข้าไปดูหน่อย คือฉากนี้ผมจะตายนะค่ะคือฉากนี้มันคือความโง่ผมนะมันตาย อันเนี้ย นี่คือความโง่เลยตายนะ อืม ไปดูกัน โอ้ยเฮียเฮียเฮียกูตายกูตายกูตายไอสัตว์โอ้ยคุณแม่งใช้อีกโอ้ยไอสัตว์กูตายแน่นอนไอ้เหี้ยไม่ได้ โอ้ย ดิจิตอลดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลกับตายแดงนะ หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอลตายแต่ด้านน้ำ นี่แหละโอ้จะแข็งทำไมน้ำแข็งเนี่ย ได้เชือกมา ได้เชือกมาหนึ่ง ต้องเก็บของให้หมดต้องเก็บของให้ยาให้ห้ามให้เหลือแม้แต่ซาก ถ้ามีหมวกเต่าคงดีเนาะ โลแบบดิจิตอลดิจิตอล โอ้ยอยากกูตายแน่นอนเลยกูตายตายตาย โอ้เกือบตาย ก็ตายเลยนะทุกคนอืม อืม เราได้เจอเหมืองเลยแล้วนี่นะ เจ้า ทำรูหายใจเล็กเกิด ได้ ได้เวลาเก็บของ เก็บปลายเก็บปลาย ยังเก็บปลาย นั่นหนังวัว อ้อเกือบตายเกือบหายใจไม่ออกเต ว้าว วันนี้ไม่รู้หายใจอากาศ เฮ้ยไม่ไม่เหลือต่ออย่างนี้ไหม ไม่เหมือนเราต่อนี้ปะ อ่าประการอ่ะประมาณนี้ก็พอแล้ว พอสนอพอก็โอเค ค่ะ ค่ะ งานนี้เน็ต โอ้โห วัดปฏิขนาดนี้ยังต่อมาอีกเลย เดี๋ยวเราแบบ ตัดไปขุดเหมืองอะตัดมาแล้วโอ้ มา เราตัดมาขุดเหมืองแล้วนะ โอเค นี่นะเหมืองที่เราเจอนะดูดิ โอ้โหกดกว้าง ต้องมีเดมอนสักอันแหละอืม นะ มีเดมอนสักอัน โอเคไหมต้องมีไดมอนด์สักอัน อืม แต่เราไม่มีอะไรมาตอนนี้ นอกจากเราจะเก็บเหล็กไว้ นะ ไอ้ ฟกมาตรงนี้ไว้ก่อน มันได้วาง หนึ่ง โอเค อืมตรงไหนดีว่า เอาประมาณนี้ โอเค ดูเหมือนถ้ำนี้จะไม่มี monster นะขึ้นบนกัน อ๋อหลายจังวะ โอเค โอเคมา เหลือเจ็ดนาที ก็จะว่าสำเร็จ ไอ้ เอา ครับ อู้วันนี้โอเค มาเผาเหล็กให้ได้ก่อน เผาเหล็ก เผาเหล็ก เผาเหล็กแน่ แล้วก็เผาเหล็กลงไป ลอ ลอลอลอลำไป ลำไป ลำไป ลอมาได้ โอ้ยเอาขอโทษเสียงรบกวนถอยอ่ะนะไอ้ โอเค อ่าอะไรกำลังจะสำเร็จแล้ว ครับที่นอนครับลง ครับ สติ๊กมา เล็ก สอง เล็กเอามา ยาฮู เล็กมีอยู่ห้าอัน ไอ้ เล็กมีห้าอัน เก็บเหล็กไว้ดีหรือเอา snowball เก็บไปก่อน เอาไปเยอะๆ snowball เอาไป อืมนี่ snowball เอาไว้ อ้าวสำเร็จ achievement อะไรไม่รู้ เออ เอาหิน ใส่ดีวะ อืมธนู อะอะนูนูนู เปิดประตูเออเราใช้หัดเออใช้ได้อยู่ เปิดประตูเอายังมืออยู่นั่น easy แก ตื่นโอเค next โอเคตื่นมาขอ เอ เอฟ เค แป๊บนึง ขอออกนะจ๊ะ โอเคกลับมาละ ไม่ชาร์จธนูโอ้ย ต้องไปแข่งงูนี่มาจาก monster ยิงยิงยิงไหนลองยิงดูสิ อู้แมนแมนแมน อู้ แมนโว้ย ยิงโอ้ย โอเคนะครับ โอเคนะครับ เราจะไปไฟกับมีนะฮะ นะครับ เราจะไปสู้กับมีไหม เออ ไปเลย แค่ไหนมี แต่แต่ แต่สจง จ้า อย่าคิดจะมาหั่ง โอ้ได้ปลามา เด็กสดนั่นแหละอร่อยสุดละซาซิมิ โอ้ย อืม โอเค ลองทำกับเรา ลองทำกับเรากันเถอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย ลงน้ำแล้วเถอะ ไป ไป ลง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  ลงลงเอาขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ลืมอะไรวะ น่าจะ อ๋อลืมปักไฟนี่เอง ปักไฟก่อน เพื่อความสว่างจะได้ไม่มี monster มา เพียงผ่านกับหมู่บ้านเรา ชา โชว์แค่นี้ก่อน ถ่ายนี่คือเสียงอะไร ตาย แตกหนึ่ง เป็นไง ตายด้วยปืน ที่ไม่ใช่ปืน เพราะนั่นมันคือดาบ อ่า ลงไปเลย ลงมาแล้ว เฮ้ยนี่มันสลาม อันดับแรกปักไฟก่อน เมื่อกี้ใช้ไฟปักไปตรงนู้นอ่ะ ตัดไป เลยแหละ อันนี้ทำเดิมนะทำเดิม ตรงนี้ โอเค มา ผมก็ได้ไปขุดเหล็กมาสิบก้อน ครับถ่าเอ้ย ครับทอส มาสมองเคส นะ ข้างล่างเดี๋ยว ข้างล่าง เดี๋ยวพัสนามา มาทำไมนะกัน ฮะ อ๋อ never get back alive โอเค อานานานา เฮจาดา เฮจาดา นี่ปักไฟ ตัวนี้มันควรปักก็ได้มั้งดูดิ ช่า ปักทอด อู้ หินงอกหินยอง ยองยองยอง โอ้แต่น้ำ วางปะ วางป่าเลย อุ๊ยเดี๋ยวฮะอ๋อฮะเดี๋ยว โอ้เกมดีคุณภาพ เกมดีคุณภาพดีเกมดีคุณภาพมาก ฉันจะลงยังไงดี ตัดมาลงแล้วก็จริงๆกระโดดมาแหละเลือดลดขนาดนี้